สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับยอดไผ่และอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป ความชัดเจน ของการเลือกตั้งอบต.กทม.และเมืองพัทยาชัดเจนขึ้นมาทุกที เมื่อ กระทรวงมหาดไทยเองมีหนังสือเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หนังสือเรียนไปถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ลงวันที่ 2 กันยายน 2564 ก็เป็นหนังสือด่วนที่สุดที่มท. 0818.2/12700 นะครับซึ่ง ในสาระสำคัญของหนังสือที่มหาดไทยมีถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีครั้งนี้เนี่ย ก็จะมีการนำเสนอนะครับทั้งหลักกฎหมาย ข้อเท็จจริงที่ บอกว่า กระทรวงมหาดไทยและกกต.เนี่ยมีความพร้อมที่จะจัดการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เหลืออีก3ประเภท โดยในการทำงานของคณะกรรมการกกต.เนี่ยนะครับมีข้อ5นะครับ ข้อ5เนี่ยเป็นการดำเนินการจัดทำแผนการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีเป้าหมายการดำเนินการดังนี้วันที่1ถึง14กันยายน2564คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ เพราะฉะนั้นอังคารหน้าวันที่7อังคารต่อไปก็วันที่14ก็ลุ้นครับ2อังคารนี้นะ น่าจะเข้าคณะรัฐมนตรีได้ ในวันที่1ถึง15ตุลาคม2564สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ถ้ากกต.ประกาศเนี่ยนะครับก็ คนที่อยู่ในตำแหน่งก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับก็พ้นจากตำแหน่งไปเลย ในวันที่ประกาศเพราะฉะนั้นก็คาดเดากันว่า1ตุลาเนี่ย น่าจะเห็นความชัดเจนนะครับแล้วก็วันที่28พฤศจิกายนถึง12ธันวาคม64เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ทีนี้ความน่าสนใจก็คือว่าในความเห็นของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ได้มีความเห็นว่าเห็นควรนำเรียนคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเห็นควรให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังต่อไปนี้ 1 ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบล 2 คือกรุงเทพมหานคร 3 คือเมืองพัทยา จึงเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณานะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้มหาดไทยเองกกต.เองมีความพร้อมแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับว่าครม.เนี่ยจะมีมติ ทั้ง ให้มีการเลือกตั้งทั้ง3ประเภทเลยหรือเปล่าหรือว่าจะ ทยอยเลือกทีละแบบให้ครบถ้วนไปก่อนซึ่งก็คืออบต.ก่อนแล้วก็กทม.เมืองพัทยาอย่างนี้หรือเปล่าหรือจะให้พร้อมๆกันต้องรอดูนะครับวันที่7กันยากับ14กันยา2สัปดาห์ที่จะมีการประชุมครม.นี่เป็นความคืบหน้าเป็นความชัดเจนนะครับมีเค้ารางชัดเจนแล้วนะครับ สถานการณ์โควิดที่ท่านเป็นห่วงกันเนี่ยก็ผมคิดว่าตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้น แล้วก็ จะสามารถจัดการเลือกตั้งได้ที่สำคัญที่ผ่านมา ก็มีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างทุกเดือนนะครับถ้าท่านติดตามข่าวสารดูเนี่ย บางที่มีสมาชิกมีผู้บริหารเสียชีวิตมีลาออกเนี่ยครับก็มีการเลือกตั้งตลอดนะ ก็อยากจะนำเรียนท่านว่าเราในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ถ้าเขาเสนอมาแบบนี้นะครับเราก็ต้องมีความพร้อมบางคนบอกพร้อมมานานแล้ว8ปีแล้วนะ ก็จะได้เลือกตั้งให้สักทีนะครับถูกใจทุกคนที่รอมานานสักที ก็หวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะครับขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ